ข่าวต่อไประวังนะครับเรื่องของการค้าการขาย เปิดบัญชีม้านะครับขาย
อีกแล้วนะ
ประเภทว่าเพจปลอมชาคริตแย้มนามพระเอกชื่อดังงานเข้า
โอ้ไปอ้างเขา
เขาไปอยู่สวนทุเรียนนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ต้องขึ้นโรงพักครับ
หนุ่มจันทร์
นี่นะเป็นภาพที่คุณชาคริตแย้มนามครับ ดารานักแสดงพิธีกรชื่อดังพร้อมกับคุณแอนภัทธิราภรรยา เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สน.จันทบุรีแล้วครับ ร้องทุกข์กล่าวโทษถูกมิจฉาชีพแอบอ้างใช้ชื่อแล้วก็รูปภาพด้วยนะครับเปิด Facebook เพื่อหลอกขายทุเรียนลูกละ100 บาทปรากฏว่าไม่ได้ครับไม่มีได้ล้ม
ทุเรียนทิพย์
โอ้ยเสียหายเยอะครับนี่นะปรากฏว่าตำรวจปคบนะครับสืบมาแล้วครับพบกระทู้ทำความผิดใน2คน ออกหมายจับทันทีนะครับข้อหาทุจริตและก็หลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ไปจับคุณทัศนีอายุ34 ปีนะครับที่ตำบลชัยโยอำเภอชัยโยอ่างทองรับสารภาพแล้วครับ นี่นะอีกคนหนึ่งคุณพรชิตานะครับอายุ23 ปีเท่านั้นเองครับอยู่ที่บริเวณหน้าแผงร้านค้าในตลาดเทิดไทยตาลคู่โคราชครับนี่นะอ้างเลยครับบอกว่าได้ขายบัญชีกับผู้อื่นผ่านทาง Facebook นะครับแต่มีคนไปทำอะไรงั้นก็ไม่ทราบได้นี่นะพูดง่ายๆว่ามันทำผิดระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปหลอกคนอื่นทำมาหากินแบบนี้ต้องถูกจับครับเป็นอุทาหรณ์ระวังครับ
ไม่คุ้มหรอกค่ะเราเตือนกันทุกวันเลยนะคะบัญชีม้าเนี่ยอย่าเปิดเลยค่ะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง